คือเลือกเคสไม่ถูกคือแบบมันสวยไปหมดแล้วมือถือเนี่ยมันมี3สีมันจะเลือกสีไหนดีเนี่ยพี่
โอ้โหขอ match ให้ดูหน่อยได้ไหมเนี่ย
Deep Blue
Deep Blue
ใส่กับสีนี้
สีอะไรครับเนี่ยอันนี้
นี่มันเป็นสีฟ้าฮะ
อ๋อ soft อยู่นะ
นี่ สวยไหมครับเป็น
อ่า
Q3 Mono พี่ด้านในเป็นกำมะหยี่ฮะ
โอ้ยมันคืออะไรนะกำมะหยี่
ก็ป้องกันในส่วนของการเป็นรอย
โอ้โหกันโทรศัพท์เป็นรอยด้วย
สีชมพู
โหสุดๆอะครับ
เป็นไงฮะ
ได้อยู่
สีส้มพี่
โอ้โหสีส้มก็ต้องมา
สีส้มต้องมีต้องมาใช้ได้อยู่แล้วสีนี้
เอ้ย
สีส้มกับส้ม
โอ้ยมันต้องมาแล้วครับตัวนี้
สีส้มกับสีชมพู
โหต้องลองให้ดูแล้วครับ
โอ้ยพี่แล้วใส่นิ่มมากสีส้มกับสีฟ้าพี่ว่าสวยป่ะ
โหซีรีส์นี้ใส่อะไรก็สวยจริง
silver กับสีส้ม ดูดิพี่ silver กับชมพูพี่
ๆหวานหวานน่ะ
และ silver กับสีที่ชอบของผู้หญิงเขานี่ สีฟ้า
สีฟ้า
ดูดิพี่
โอ้โห้
โอ ยลืม present อะไรไปครับเนี่ย
ยังลืมอะไรครับพี่โดม
โอ้โหวงแหวน MagSafe พี่แปะเข้าไปแบบนี้ปุ๊บเขาให้ชาร์จได้
โอเคเลย
มันสามารถที่จะดึงออกมาแบบนี้เอามาวางได้
โอ้โหโอ stand ของเขานะ
ปรับหมุนได้อีก360องศา
อ่า
แนวนอนก็ได้ใช้เป็นกล้องข้างหน้าแบบนี้ก็ได้
โอ้โหแทนกล้องเว็บแคมเลยนะตัวนี้
3สีวันนี้เทียบสีให้เพื่อนๆดูนะครับคลิปนี้ยาวๆแต่ว่าเอาใจเพื่อนๆสุดๆจำชื่อนี้ไว้ดีๆนะพี่
อะไรครับ
Torras Torras Torras
โทลัสนะครับ
เท่านั้น